คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณบ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้นกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญตั้นรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแก่เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ กู้วันติด ตอนเที่ยงถึงเที่ยงเกิง สิบสองนาฬิกาห้านาที แผ่ว สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ Youtube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทพิงแก ประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องของภูมิปัญญา และก็เทคโนโลยีมาเล่าสู่กันฟังเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านรายการวิทยาลัยเพื่อชนบท ก็ปิ๊กมาปะท่านผู้ฟังทุกวันปิ๊กนะครับเวลาสักเที่ยงถึงเที่ยงเกินนะครับ รายการเราก็โดยดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งเรืองบุญยรสนะครับ ซึ่งเอาเรื่องราวเกี่ยวกับ การเกษตรนะ ที่ไปปะไปนั้นอะไรอย่างนี้ ก็มาเล่าสู่กันฟังเผื่อบางอย่างก็สามารถที่จะมาปรับใช้ ประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังได้นะครับ ครับช่วงนี้โควิด ก็หนึ่งเก้านี่ก็คง ระบาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้กรุงเทพนี่ดูเดือดพอสมควรนะครับเชียงใหม่นี่ดักไป เลยนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่า ไปเชียงใหม่ เราทาง ภาคเหนือแต่แต่ตอนนี้ก็คงจะสงบลงไป แล้วก็ ที่กรุงเทพนี่มีเพิ่มใหม่ขึ้นมากเลยนะฮะ ดังนั้นมหาวิทยาลัยแบบนี้คนลุ่มเทพมานี่ ก็ถ้าจะลุงลังหน่อยนะครับ ก็ อัน ในเชียงใหม่ไปเขาปิกมานี่ก็ถ้าจะ มีปัญหาอยู่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีการที่จอง ฉีดวัคซีนนะครับ ใน หลายๆโดยเฉพาะยิ่ง เบื้องต้นนี้เป็นคงจะให้ โควต้ากับหมู่ที่ ทำงานกับคนนั่งนักนะครับ เบื้องต้นคงจะให้หมอผู้พยาบาลที่ ต่อไปก็คงเป็นหมู่ครูหมู่ อาจารย์อย่างที่เกี่ยวข้องกับคนนั่งนักนะครับ ก็ ใน ในใน ในเรื่องนี้ในเรื่องโควิดนี่มันก็มีข้อถกเถียงกัน เกี่ยวกับวัคซีนจะฉีดกับเราฉีดดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยของนั้นนะ แต่ถ้าจะว่าไปแต่เนี่ยไอ้วัคซีนเนี่ยมันก็เป็น ไอ้ จะได้ มันก็คงจะต่างกับหมู่วัคซีนที่เราเคยฉีดกันมานะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่พ่ง วัคซีน หมู่ไข้เลือดออกวัคซีน หมู่วัคซีนวัณโรคไอ้ หมู่วัคซีนหมู่อย่างไข้ปลูกฝีดาษสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็คงจะ มันน่าจะมีปัญหาอย่างนะครับ ในเรื่องที่มันจะมีปัญหาพ่งนะฮะก็คงจะ เป็นล้านคนเนี่ยจะมีสักรายสองรายนะคุกไปหนึ่งห้องซื้อซื้อหวยนะฮะ โอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยก็ มีพ่งนะฮะแต่ว่า โอกาสมันก็มีน้อยนะครับ ก็มันน่าจะ น่ากลัวอย่างนั้นนะครับถ้าฉีดไว้ก็ดีนะฮะมันเวลาจะไปไหนมาไหนมันก็ จะได้บ่มีปัญหานะครับ ก็ แต่ว่าปัญหาอยู่ตอนนี้นะฮะวัคซีนนี่มันคงจะมี ค่อนข้างจำกัดอยู่นะฮะในช่วงแรกๆเพราะลูกกับใจนะครับ ตั้งใดแบบว่าประเทศอะไรอย่างต่างๆก็ลูกกันซื้อลูกกัน เอ่ออย่างกันอยู่นะครับ ได้มาคงบางทีก็จะได้แบบได้คงอะไรในลักษณะนั้นเป็นมันก็คงจะเป็นเรื่องปกตินะฮะที่มันจะเกิดขึ้น ก็ กว่าจะฉีดครบกันกว่าจะได้ฉีดไป เกินเกินขึ้นไป มันก็คงจะใช้เวลาอย่างใช้เวลาเห็นเมินอยู่นะฮะเท่าดูเหตุการณ์เท่าที่ดู รูปแบบนะฮะที่กำลัง ฉีดกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ จะได้จะได้นะฮะ ถ้ามีคิวจองเราฟังไปจองถึงจะดีนะครับ ฟังฉีดก่อนก็มีโอกาส เสี่ยงกับโควิดน้อยลงนะครับ ก็ไปฉีดเลยนะครับอันนี้คิดว่า มันน่าจะดีนะฮะน่าจะดีแล้วช่วงนี้นะครับ มันก็จะมี ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ สมุนไพรไทยนะฮะมีหลายตัวนะฮะ ที่เอามาใช้ รักษาโควิดได้อย่างในลักษณะนั้นนะครับ ก็มีการศึกษาวิจัยนะฮะที่ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับมีที่ ลาดกระบังนะที่ รู้สึกจะมีสองที่ที่มีรายงานผล การวิจัยออกมานะฮะทางลาดกระบังก็ ออกสูตรยา ป้องกัน แต่ว่ารักษาโรคไอ้ โคโรนาไวรัสนะฮะก็คงรวมทั้งไอ้โควิดไม่หนึ่งเก้าตัวนะฮะ อันนั้นเป็นพัฒนามาตั้งแต่สมัย ซาสมัยเมอร์สมัย โลกวัดโลกวัดหมู่ ที่ผ่านมาห้าหกปีละนะครับ แล้วก็พัฒนาออกมาเป็น ยาต้านไวรัสนะฮะ ไอ้ ออกมานะฮะ ตำรับของเปิ้ลก็มี เอ่อมี อะไรนะ มีหัวละแอนนะครับมีผักขาวตอง มีข้าวมิ้นนะครับมีเห็ดถ่านเศร้ามีเห็ดหลินจือ มียีส มีมี ยีสนะครับ ก็สำรับอันนั้นเป็นสำรับชื่อแอนตาเวียนะที่เป็น จดสิทธิบัตรจดอะไรอย่างออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการเอาไปทดสอบ ตั้งแต่ระดับ หลอดทดลอง ทดลองกับหนู ทดลองในสัตว์ทดลองนะครับ ทดลอง ในคนแล้วโดยอย่างในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ จะมี ที่พูดถึงนะฮะโดยเฉพาะยิ่งทางไม่โดนนี่พูดถึง กระชายขาวก็ว่าหัวละแอนเนี่ยนะครับ ก็มีผลในการยับยั้ง เชื้อไวรัสนะฮะได้นะครับ เฉพาะตัวมันเดียวๆนะนะครับก็ สามารถที่จะยับยั้งไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะครับแล้วก็ส่วน ทาง ไอสถาบันแพทย์แผนไทยนะฮะ ก็รู้สึกจะมีการ ศึกษาวิจัยกันที่ ทั้งที่มหิดลโดยนะแล้วก็ทั้งที่ โรงพยาบาล พญาอภัยภูเบศรอย่างเนี้ยที่ปราจีนว่าอย่างไรเนี่ย ก็มีการ ใช้ ฟ้าทลายโจรนะฮะฟ้าทลายโจร ก็ มีการ เฉพาะฟ้าทลายโจรนี่ ก็มีการเอาไปใช้ กันอย่างแพร่หลายนะฮะ ก็มีของทางกระทรวงเองก็ แจกจ่ายไปตาม ที่รักษาโควิดในที่ต่างๆนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าที่ ไอ้ ไอ้คอกที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ มีคนไอ้ เป็น โควิดอยู่ติดโควิดอยู่สักเกือบสี่พันคน ก็มีการเอาฟ้าทลายโจรเอาหัวละแอนเอาขมิ้นเอาขิงเอาอย่างเงี้ยเอาหมูสมุนไพรไทยทั้งหลายเนี่ยมาเพิ่ง รักษาก็สามารถที่จะ รักษาได้อย่างเงี้ยในในลักษณะนั้นนะ รู้สึกจะมีกำลัง ส่งไป รักษา โรงพยาบาลแต่แต่ว่าว่าห้าหกคนเองนอกนั้นก็รักษาโดยใช้สมุนไพรเนี่ย ก็ คิดว่าตอนนี้ฟ้าทลายโจรนี่น่าจะมี ปิดบ้านไว้นะครับ อย่างฟ้าทลายโจรนี่มันก็ปลูกง่ายนะครับใช้เวลาปลูกสักหกเดือนเดือนปลายก็มาใช้ประโยชน์ได้ละ แล้วก็ ไอ้ฟ้าทลายโจรนี่ ใช้ วิธีปลูกนี่ก็ปลูกได้ตั้งแต่ หักกิ่งมานะเด็ดกิ่งมาเอามา ปลูกลวดเลยก็ได้นะครับ รวมทั้งอันนั้นคือทำได้โวยนะครับแล้วก็เม็ดก็หว่านเอากำเดียวได้นะครับเม็ดมันมากตัว นะก็น่าจะปลูกเองได้น่าจะ เอามา ปลูกไว้ติดบ้านนะเพื่อเป็นวัดวัดเป็นไข้เป็นอย่างขึ้นมามีอาการ นี่มันแน่ใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้แบบกินไว้ก่อนก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ แต่เพิ่งก็บอกว่า ไอ้ฟ้าทลายโจรนี่มันกิน ต่อเนื่องกัน หลายวันแต่ได้นะฮะกินได้สักห้าวันเจ็ดวันนี้น่าจะโอเคอยู่ แล้วก็เว้นไปแล้วก็กินต่ออย่างนี้น่าน่าน่าจะโอเคอยู่อย่างนี้สมัยนั้นนะครับ ก็ อันนี้นะฮะก็น่าสนใจนะฮะ สำหรับเกษตรกรเรานะตอนนี้ ฟ้าทลายโจรก็ราคามันก็ขึ้น แพงขึ้นติดๆนะครับ ก่อนหน้านี้กิโลบาทบาทเท่าใดนะครับเดี๋ยวนี้ขึ้น ราคามันขึ้นไป จากเดิมสองสามเท่าตัวนะเพราะความต้องการมันมากขึ้น แล้วก็ดูในลักษณะแนวโน้มที่จะสามารถที่จะเอาไปพัฒนาเป็นยายับยั้ง โควิดได้นะครับ มันก็คงจะ มีความต้องการสูงขึ้นนะ ก็มี ตอนนี้เข้าใจว่าคงไม่ใช่ ที่บ้านเราที่เดียวนะฮะ คงจะหลายๆที่นะฮะก็คงจะ ในต่างประเทศหลายที่นะรู้สึกไต้หวันตัวญี่ปุ่นตัว จีนตัวอะไรอย่างตัวอย่างนี้นะครับ ทางฝรั่งทาง หลายที่ก็ กำลังสนใจนะฮะเพราะว่ามีงานตีพิมพ์ของทางมหิดล นะว่ามันสามารถยับยั้งโควิด สิบเก้า ได้นะดังนั้น ยังพัน หมูเม็ดมันกาหมู พันมันกาทั้งบ้านเราตอนนี้ ยังเซาะได้ แบบแค่ยากไปไทยแบบเขียนไปไทยนะแต่ว่าตอนนี้ หมูที่เพิ่งสนใจกันนะเพราะว่าจะญี่ปุ่นเป็น เวียดนามเป็นอะไรอย่างตัวอย่างเนี้ยนะตอนนี้ก็ ฟังเซาะกันนะฮะอย่าไปปลูกเพื่อที่จะเอามาผลิตแล้วก็ ไข ไข ตั้งเจ้าได้โวยนะฮะ ก็น่าจะได้สตางค์อยู่นะครับ อย่างนี้น้อยก็ขายก้ามันขายเม็ดมันก็น่าจะโอเคอยู่ แล้วก็ ไอ้เรื่องต้นเรื่องอะไรอย่างมันนี่ก็คงจะ เอ่อ ก็คงจะ มันใช้เวลาแบบเมืองนะฮะมันใช้เวลาสักประมาณเดือนเดือนปลายนี่ก็ ไอ้มันก็มีเม็ดได้ละนะครับ โดยเฉพาะยิ่งอย่าง กิ่งปักชำนะ กิ่งปักชำเวลาไปปลูกนี่ก็ ปลูกปุ๊บนี่ก็ออกดอกออกเม็ดได้ละนะครับ ก็โวยนะฮะสำหรับอันฟ้าทลายโจรนี่ ตอนนี้ไผ่มีที่มีตังมีอย่างนะฮะคิดว่าพัก อย่างเราก็ต้องปลูกแล้วนะ ปลูกฟ้าทลายโจรก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ยังหัวไรแอนก็ว่าไอ้กระชายนี่มันยังใช้เวลา หลายเดือนอยู่อย่างน้อยๆกว่าห้าหกเดือน แล้วก็ตอนนี้ ต้นพันธุ์มันก็ราคาขึ้นเป็นนักนะครับ เดี๋ยวนี้ไปเซาะซื้อหัวละแอนในกาดนี่ มีก้าห้ามันนะฮะไอ้ต้นมันเดี๋ยวนี้มันมันหมุนขึ้นแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็เอาไปทำพันธุ์กันขายเป็นพันธุ์ไปอย่างในลักษณะนั้นนะ แล้วก็ขายแปลงโดยไปที่ถูกนะครับ หัวละแอนกิโล สามสิบสี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ล่นขึ้นไปร้อยปลายแล้วนะครับ ก็ ไผ่เก่งก้อนนะได้สตังค์แน่นอนนะถ้า รอรอลีลีบา บาทำไปอย่างสักเตื้อนี่ก็ ไปทำตอนที่คุณมีนักๆแล้วก็อันนั้นก็คงจะ บ่ได้สตังค์ละนะครับ ถ้าฟังทำนี่ถ้าจะ ถ้าจะตันตันรวยอยู่นะครับ ฟังนะครับทั้ง ฟ้าทลายโจรนะครับทั้งหัวละแอนทั้งข้าวมิ้นนะครับทั้งผักขาวตองหมดนี้ ปลูกไปได้เลยนะผักขาวตองแบบโวยนะครับ ผักขาวตองนี่ปลูกซึ่งหมกเดือนเดือนปลายนี่ก็ เก็บขายได้ละนะครับผักขาวตองเนี่ยนี่ก็แปลงขึ้นมานักแก่นะครับ แปลงขึ้นมาเลย นะครับ ผักขาวตองนี่ก็ง่ายเด็ดปักเด็ดเด็ดปลูกลวดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาไปเต็มหมื่นตัว ก็ ปลูกเถอะนะครับ ความต้องการตอนนี้มีแน่นอนนะฮะเพราะว่าแนวโน้มที่มันจะเอาไปพัฒนาในเรื่องของยารักษาโควิดเนี่ย มีแน่นอนอยู่แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้อย่างฟ้าทลายโจรนี่ น่าจะมีติด บ้านไว้นะครับคือ ทุกไปได้ เชื้อไอ้หมู วัดหมูอะไรอย่าง อันนี้มันมันก็กินรักษาไข้รักษาวัดอะไรอย่างนี้ได้นะ มาให้บดี ก็ รักษาตัวเก่าไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าจะได้ก็ตามเนี่ยที่สำคัญเนี่ยไอ้ฟ้าทลายโจรนี่เพิ่นบอกว่า กินต่อเนื่องกันหลายวันบอกให้ได้นะครับ อ่าไปหมอกห้าวันเจ็ดวันโอเคอยู่นะแล้วก็เพิ่งเว้นไป สองสามวันแล้วก็ ใหม่อย่างนั้นนะก็น่าจะโอเคนะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันมีผลการตับการไตอะไรอย่างนี้ด้วยนะถ้ากินต่อเนื่องกันเหมือนมันไปนะทำให้เราเป็นปกติธรรมดานะครับ เรื่อง กิน ตอนตั้งแต่ ต่อเนื่องกันเนี่ยมันก็จะมีผลข้างเคียงอยู่นะครับ ครับ ก็ ในเรื่องนะครับในเรื่อง ตรงนี้นะครับ ที่ น่าสนใจนะครับ ในช่วงนี้มันก็คงจะเป็นเนี้ยในเรื่องของโควิดนี่นะครับ ในเรื่องของโควิดนี่มันก็ จะมีนะฮะ จะมีเรื่องฉีดวัคซีนกันนะครับ ดีครับ ก็ไอ้มันก็จะมีเรื่องของโควิดนะครับโควิดหนึ่งเก้าเนี่ยนะครับ ก็คงจะเห็นเรื่องก็เราจะ หลุดพ้นจากมันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ในเรื่องของวัคซีนก็ มีโอกาสที่จะไปฉีดก็ไปฉีดเลยนะครับ แล้วก็เมื่อใด มันฉีดเพิ่งบอกว่าถ้ามันฉีดได้จำนวนนั้นนั้นนั้นขึ้น มันก็จะมี ภูมิคุ้มกันนะครับ เกิดขึ้นนะใน เป็น ภูมิคุ้มกันหมู่ในลักษณะนั้นนะ แต่ว่ามันจะต้องฉีดไปได้จำนวนพอสมควรนะครับ มันถึงจะเกิด ดังนั้น บอกว่าวัคซีนที่เพิ่งซื้อมาได้ มันจะมีจำนวน ที่จะฉีดได้ตามจำนวนที่ มันจะมีภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมานี่ คงจะใช้เวลาเห็นเมินนะครับ ดังนั้น ช่วงแรกนะครับ ที่เรา น่าจะป้องกันตัวเก่าเขาได้นะครับ ก็อย่างที่ว่านี่นะครับ ไฟฟ้าทลายโจรนะครับไปเจาะมาได้นะเจาะมาปลูกก็แบบใจเยอะปลูกยากนะปลูกง่ายขนาดเลยนะ ปลูกใส่กระถางปลูกใส่ กระบะปลูกใส่ กล่องใส่อย่าง ไว้ที่บ้านสักหน่อยก็ได้นะเกิดมี เอ่อ เป็นหวัดเป็นไข้นะฮะตืดมา กินก็น่าจะโอเคนะฮะ อ่าแล้วก็ ไอ้ฟ้าทลายโจรมันไม่ใช่แปลงนะที่เขาทำ ขายอยู่ มีหมูกี่สิบเจ้านะครับ อ่ามี ก็ปัจจัยแปลงนะฮะถูกนะฮะ ก็ ซื้อเป็นยาประจำบ้านไว้ก็ได้นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญนะ จะได้จะได้ในช่วงนี้ก็คงจะมีอู้กันลืมๆลืมๆนะในเรื่องของ ไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เพราะว่ามัน เป็นปัญหาต่อเนื่องมาตั้งแต่ ปีหนึ่งเก้านะฮะหนึ่งเก้า ตอนนี้มันก็ สองศูนย์ แล้วก็บอกว่านะมันจะเป็นต่อเนื่องกันไปเห็นผมว่าเห็นคงคงเป็นหลายปีนะกว่ามันจะ สงบลงได้นะ เพราะว่าเจ้าที่ดูแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่ที่จะฉีดวัคซีนได้ กว่ามันจะครบได้นะ ก็ กว่ามันจะได้สักเกิน เกินหนึ่งของจำนวนประชากรเนี่ยนะฮะ มันก็คงจะ ใช้เวลาเห็นเมินอยู่นะฮะ ก็ตอนนี้ หลายคนที่ได้คิวเรียบร้อยได้ฉีดไปแล้วเข็มหนึ่งเข็มที่สองจะเป็นไงก็มี บ้านเรานี่ก็ยังมี คนตั้งหกสิบเจ็ดสิบล้าน ตอนนี้ฉีดได้ครบได้เป็นล้านแล้วยังไงยังรู้เด้อนะ ก็ ไอ ตอนนี้ที่สำคัญนะฮะบ่ให้บดีถ้าบ่จำเป็นที่จะออกนอกบ้านก็บ่ต้องไปออกไปนะครับ ออกไปเซาะบ่ต้องไปเซาะหานะ โดยเฉพาะยิ่งในที่คนหลวงคนหลายคนนักๆนะครับก็มีโอกาสที่จะติดได้แล้วก็ เวลาออกไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่หน้ากากกันแล้วกันนะฮะ ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆอย่าง ก็ นอกเหนือจากนั้นก็เซาะกินอาหารบำรุง ตัวเก่าที่มีภูมิคุ้มกันนะครับ ก็มีอาหารหลายอย่างนะครับที่ มัน ช่วยให้ ร่างกายระบบภูมิคุ้มกันร่างกายเราดีขึ้น ก็โอกาสที่จะติด มันก็จะน้อยลงนะครับ ออกกำลังนะครับนอนที่นักๆภูมิคุ้มกันมันก็จะ ดีดีกว่าปกตินะครับ ได้ออกกำลังท่องนะครับนอนนักๆนะครับ ยิ่งบ่ต้องออกนอกบ้านนี่ก็มีมีโอกาสมีเวลานอนมากขึ้นนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เวลาก็จะหมดแล้วนะครับ ว่ากันไปเรื่อยๆไปในช่วงโควิดกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับอาทิตย์หน้าปะกันใหม่ครับขอบคุณครับ